วิดีโอแนะนำการสั่งซื้อหนังสือเข้าห้องสมุด ผู้ใช้บริการคลิกลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาร้านหนังสือออนไลน์ของห้องสมุด เลือกร้านหนังสือได้จากไอคอน Bookshop ด้านหน้า หรือบนแท็บบาร์ Books จะพบลิงก์ร้านหนังสือ เราสามารถคลิกที่ลิงก์เข้าไปเลือกหนังสือได้เลยค่ะ สำหรับ อีบุ๊กก็ดำเนินการเช่นเดียวกันค่ะ การเลือกหนังสือที่สนใจได้แล้ว การทำการสั่งซื้อ ผู้ใช้บริการคลิกที่ไอคอน Order หรือในหน้า Home คือ Order Form เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเจอแบบฟอร์ม ผู้ใช้บริการกรอกรายละเอียดเบื้องต้น ใส่ชื่อ สกุล ระบุสถานะของท่าน ระบุคณะหรือสาขาของท่าน เลือกสั่งซื้อให้ เช่น ซื้อเข้าห้องสมุด พี ไอ เอ็ม เป็นต้น และกรอกอีเมลเพื่อติดต่อกลับ จากนั้นใส่รายละเอียดชื่อหนังสือที่ต้องการสั่งซื้อ ใส่รายละเอียดเลข ไอ เอส บี เอ็น ของหนังสือ ท่านสามารถ Copy ข้อมูลเหล่านี้ได้จากร้านหนังสือ และสำหรับการสั่งซื้อในหนึ่ง Order Form สามารถกรอกหนังสือได้มากสุดถึง สิบ รายชื่อ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว ท่านสามารถกดส่งได้เลยค่ะ หลังจากการกดส่งหรือก่อนการกดส่ง ท่านสามารถประเมินแบบประเมินในหน้า Home ก็ได้ค่ะ หลังจากส่งรายการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว จะมีอีเมลตอบกลับผู้ใช้บริการ เพื่อแจ้งการรับเรื่องและระยะเวลาการดำเนินการสั่งซื้อ ห้องสมุด พี ไอ เอ็ม ขอขอบคุณผู้ใช้บริการทุกท่านที่สั่งซื้อหนังสือค่ะ